ก็สวัสดีครับ เป็นเวลาบ่ายสองโมง ไปฉีดยาต่อครับผม เมื่อกี้ฉีดแล้วถังหนึ่งมันฝนมันตก ฉีดบ่ได้พอดีแดดออกครับต้นมันแห้งมันฉีดได้ครับผม ไปครับ ไปดูกัน วิธีการฉีดยาสวนทุเรียน เอ่อต้นสาวก็มีครับเพื่อทำดอกเฮ็ดทวายไปกันอีไสล่ะ ไปครับแดดออกแล้วหกแหน่จักหน่อยครับฉีดยาฆ่าหญ้าบ่ทันต้นรุ่นใหญ่ๆเราฉีดเบิดครับผมเพราะว่าจะเฮ็ดดอกเฮ็ดใบเฮ็ดใบก่อนแล้วมาเฮ็ดดอก เดี๋ยวเราสิทำทวายต่อนะครับต้นใหญ่มันก็มีอยู่เกือบร้อยต้น ต้นสาวก็ร้อยกว่าต้นเพราะอะไรค่าปุ๋ยเนี่ยเมื่อกี้เขาฉีดต้นล่างไปแล้ว นี่อุปกรณ์เรา อืมกี่ฉีดไปได้หน่อยเดียวเองฝนตกเอาละครับลุยต่อแล้ว